ครับเรือนนี้นี่เป็น Casio ของคุณผู้ชายนะครับ พอดีกำลังจะแพ็คของครับ ส่งให้คุณลูกค้าที่คลองหลวงปทุมธานีนะครับ ที่คลองหนึ่งเป็นลูกค้าเก่านะครับผมสำหรับคนที่มองหานาฬิกา Casio แบบว่าใช้งานในชีวิตประจำวันทั่วๆไปนะครับ ในงบประมาณพันกว่าบาทเนี่ย ถ้าอยากได้โฉมใหม่ลองดูตัวนี้ด้วยนะครับ ตัวนี้นี่เขาจะใส่รายละเอียดบนหน้าปัดนิดนึงเห็นไหมฮะเป็นนาฬิกาผู้ชายสีดำจะเป็นลายตารางเนี่ยเราซูมเข้าไปใกล้ๆนะครับเนี่ยเป็นลายตารางนะเป็นเนี่ยมีสีดำตัดกับออกเป็นเหลื่อมๆสีนะฮะดูเก๋ดีนะครับผมตรงปลายเข็มสั้นเข็มยาวก็มีพรายน้ำเรืองแสงด้วยนะครับผมมีวันที่บอกให้ด้วยเป็นนาฬิกาใช้ถ่านนะครับกันน้ำระดับฝนตกล้างมือน้ำไม่เข้า ถ้าเรามองเข้าไปข้างในเห็นไหมครับจะมีบอกหลักเวลาด้วยฮะหกสิบ ห้าสิบ ยี่สิบ สิบห้า ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบเนี่ยฮะคือเป็นเพิ่มแบบลูกเล่นให้มันดูสวยงามไม่ดูจืดจนเกินไปนะครับเป็นโฉมใหม่ของเขาสายเป็น stainless steel นะครับอันนี้เป็นแบบแกะออกมานะครับใส่ฮะ เนี่ยครับยังไม่ได้ตั้งเวลาเลยเบิกมาเดี๋ยวต้องแพ็คกล่องอันนี้สินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG ครับหนึ่งปีพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์มีไปให้หมดตามกล่องของเขาเลยนะครับผมเดี๋ยวก็จะเตรียมแพ็คของส่งให้พี่เขาแล้วล่ะครับผมเป็นลูกค้าเก่าเรานะครับก็นึกถึงที่ร้านตลอดก็ยังอุตส่าห์สั่งมาให้สั่งตลอดเลยนะครับนี่เดี๋ยวสตาร์ทเครื่องนิดนึงนะครับขออนุญาตนะครับพี่เนี่ยครับกดปุ๊บมันก็เดินแล้วเนี่ยถ่านยังเต็มๆอยู่นะเนี่ยนะครับโอเคเดี๋ยวห้ามถ่านก่อนนะครับอืมโอเคครับเนี่ยถ้าชอบประมาณนี้นะครับตัวนี้จะเป็นหน้าปัดสีดำดูเก๋ดูแบบใส่ง่ายๆอ่ะเรียบๆเก๋ด้วยแล้วก็ดูแบบว่าใส่ง่ายก็ได้ทุกชุดนะสีดำนะครับสนใจยังไงสั่งทางไลน์ครับหรือ add จากเบอร์โทรก็ได้ครับทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาครับหรือจะมาซื้อหน้าร้านนะครับร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนีสิบเก้าแถวปิ่นเกล้านะครับเปิดทุกวันนะครับสิบโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะครับผมขอบคุณมากครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับแล้วเจอกันอีกทีนะครับสวัสดีครับ